เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ญาติดักชกหน้าโจหน้าหงายขณะนำตัวแถลงข่าวผู้ต้องหาขอโทษทำไปเพราะเมาและ ชาวสวนเงาะโอดราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่องเหลือ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เกษตรจังหวัดเผยผลผลิตเงาะมาก เจ้าหน้าที่เรียกประชุมผู้ประกอบการประมงชี้แจงการจัดการอุปกรณ์เครื่องมือประมงให้สะอาดได้มาตรฐาน ญาติดักชกหน้าโจหน้าหงายขณะนำตัวแถลงข่าวผู้ต้องหาขอโทษทำไปเพราะเมาและจำคนผิด เวลา สิบนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพลตำรวจตรีทวีโรจน์สิริสวัสดิ์บุตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพันตำรวจเอกบุญทรงปีกขุนทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดและชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดร่วมแถลงข่าวจับกลุ่มสองผู้ต้องหารุมทำร้ายร่างกายนายพงษ์รัตน์ปิ่นทองผู้ป่วยจิตเวชจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้ซึ่งบรรยากาศก่อนการแถลงข่าวมีทั้งญาติและชาวตราดรอชมการแถลงข่าวจำนวนมากระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายกิตตินังพงพันธ์พินิจอายุ สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับสี่ หมู่สาม ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราดหนึ่งในผู้ต้องหาออกมาจากห้องขังไปยังห้องแถลงข่าวถูกญาติชกเข้าที่ใบหน้าสองครั้งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งนำตัวเข้าห้องแถลงข่าว นายกิตินันยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปเดินเที่ยวงานเทศกาลผลไม้บริเวณสามแยกคลองใหญ่นายกิตินันยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปเดินเที่ยวงานเทศกาลผลไม้บริเวณสามแยกคลองใหญ่แล้วอ้างว่าถูกชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีเหลืองเดินเหยียบเท้าจากนั้นได้ออกจากงานแล้วมานั่งกินข้าวที่ร้านข้าวต้มใกล้งานและเห็นนายพงษ์รัตน์เดินผ่านหน้าร้านจึงได้เดินตามไปจนถึงหน้าร้านขายยาก่อนลุมทำร้ายร่างกายนายพงษ์รัตน์จนอาการสาหัสโดยอ้างเหตุผลว่าอยู่ในอาการเมาสุราและจำคนผิดพร้อมกับกล่าวขอโทษนางสุขใจชื่นจำปาแม่นายพงษ์รัตน์ที่มาร่วมฟังการแถลงข่าวพลตำรวจตรีทวีโรจน์สิริสวัสดิ์บุตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดกล่าวว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพทั้งหมดจึงได้ตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแต่ไม่สามารถตั้งข้อหาพยายามฆ่าได้เนื่องจากผู้ต้องหาไม่ได้ใช้อาวุธในการก่อเหตุหลังการแถลงข่าวเสร็จยังมีญาติและชาวตราดอย่างเฝ้ารอรุมประชาทัณฑ์อยู่หน้าห้องแถลงข่าวเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาออกจากห้องแถลงข่าวไปยังอีกห้องหนึ่งก่อนที่ญาติและชาวตราดจะสลายตัวอย่างไรก็ตามมีชาวตราดกว่าหนึ่งร้อยคนเดินทางไปยังหน้าร้านขายยาจุดเกิดเหตุเพื่อรอเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ยืนยันว่าจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนหรือไม่ ชาวสวนเงาะโอดราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่องเหลือ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เกษตรจังหวัดเผยผลผลิตเงาะมากที่สวนเงาะตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดของนางวันนีสุบินที่กำลังนำลูกจ้างเก็บเงาะกว่า สิบ คนเร่งเก็บผลผลิตออกจากสวนเงาะเพื่อนำไปขายต่อให้กับพ่อค้าคนกลางที่เตรียมมารับซื้อเงาะถึงสวนในวันนี้โดยสวนเงาะของนางวันนีมีทั้งพันธุ์สีทองและพันธุ์โรงเรียนนางวันนีกล่าวว่าเริ่มเก็บผลผลิตมาแล้วกว่า สิบ วันซึ่งช่วงแรกที่เริ่มเก็บราคาเงาะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทแต่ราคาเงาะลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเงาะพันธุ์โรงเรียนราคาปัจจุบันรับซื้ออยู่ที่ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเงาะพันธุ์สีทองรับซื้อราคา สิบ บาทต่อกิโลกรัมซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ต่ำมากหากเทียบกับปีที่ผ่านมาและราคาเงาะมีแนวโน้มที่จะลดลงมาอีกแต่สำหรับชาวสวนอย่างตนเองแล้วทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจเก็บเงาะขายอย่างเดียวสำหรับสาเหตุที่ทำให้ราคาเงาะตกต่ำเนื่องจากผลผลิตเงาะในพื้นที่ตำบลห้วงน้ำขาวและตำบลอ่าวใหญ่ ออกช้ากว่าปกติถึงสองเดือนเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้เงาะทั้งสองตำบลไปออกพร้อมกับพื้นที่อำเภอเขาสมิงที่เริ่มมีผลผลิตเงาะออกมาพอดีทำให้ปริมาณเงาะในปัจจุบันมีมากกว่าปกติจนส่งผลให้ราคาตกต่ำในปัจจุบันอย่างไรก็ตามสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้แนะนำให้เกษตรกรในจังหวัดตราดจะรอการเก็บเงาะให้ช้าที่สุดเพื่อไม่ให้ผลผลิตออกมากระจุกตัวมาก
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เจ้าหน้าที่เรียกประชุมผู้ประกอบการประมงชี้แจงการจัดการอุปกรณ์เครื่องมือประมงให้สะอาดได้มาตรฐานเพื่อใช้สำหรับการออกใบรับรองสุขภาพอนามัยเรือประมงพาณิชย์ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาอำเภอคลองใหญ่สำนักงานประมงจังหวัดตราดร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออกเรียกผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่กว่า หกสิบ คนประชุมเพื่อหาแนวทางการเตรียมความพร้อมของเรือประมงพาณิชย์โดยมีนายกฤษดาธงศิลาประมงจังหวัดตราดและนายธนัทศรีคุ้มนักวิชาการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออกพร้อมเจ้าหน้าที่ประมงมาชี้แจงโดยได้มีการแจ้งว่าผู้ประกอบการต้องใช้แบบรับรองการตรวจประเมินสุขอนามัยเรือประมงพาณิชย์ด้านเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆบนเรือจะต้องทำความสะอาดให้ถูกหลักด้านสุขภาพอนามัยเพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นขอใบอนุญาตทำประมงในปีถัดไปที่จะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักฐานต่างๆในการทำการยื่นเอกสารหลักฐานตามแบบสรหนึ่งเพื่อขอหนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยในการดูแลรักษาสัตว์น้ำและเก็บรักษาสัตว์น้ำในเรือประมงในพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงตรวจเรือประมงที่มีการยื่นเอกสารหลักฐานพร้อมเท่านั้น โอเค
ขอเจริญพรเมื่อมือของเราเปื้อน เหมือนกับไปทำความผิดอะไรไว้ อาบัติจะนำไปสู่ความวิบัติ ความผิดจะนำไปสู่การบ่มเพาะจิตใจที่ไม่ใส จิตใจที่ไม่สะอาด ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการของการล้างมือ แต่ถ้าไปเอาน้ำสกปรกมาล้าง น้ำก็สกปรก มือก็สกปรกเหมือนใจที่เปื้อน เพราะจิตจำสิ่งที่ทำไว้ว่าไม่สะอาด ก็ยิ่งสกปรกไปกันใหญ่ เช่นว่า ทำบุญในรูปแบบของการทำด้วยความยึด ด้วยความถือ ไม่ใช่เป็นลักษณะของการทำแล้วปล่อย ทำแล้ววาง ทำแล้วว่าง ทำแล้วเบาสบาย ก็ลองสังเกตเถิดท่านทั้งหลายว่าทำสิ่งใดที่เราคิดว่าเป็นบุญ แต่มันกลับเป็นการยึดมากขึ้น มีตัวตนมากขึ้น มีอีโก้มากขึ้น นั่นคือน้ำสกปรกที่มาล้างมือ ซึ่งก็จะไม่เกิดความสะอาดได้เลย ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าร่วมกันให้เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิในมรรคมีองค์แปด คือเห็นว่าสิ่งนี้คือทุกข์ รู้ว่าสิ่งนี้คือทุกข์ และสิ่งนี้เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ สิ่งนี้คือความหมดทุกข์ และสิ่งนี้คือวิธีที่จะทำให้ถึงซึ่งความหมดทุกข์ เมื่อปฏิบัติธรรมดังนี้ก็เท่ากับเป็นการนำน้ำสะอาดล้างมือ อย่างน้อยถึงจะสะอาดไม่หมดในชาตินี้ ก็ค่อยๆสะสมความสะอาดไปทำบุญทุกประการด้วยการปล่อยด้วยการวาง ทำแล้วว่างๆ ถามใจตัวเองว่าถ้าทำแล้วยังยึด ยังถือ ยังต้องมีตัวตนในสิ่งที่ทำ นั่นคือสิ่งที่นำน้ำสกปรกมาล้างสิ่งที่สกปรกย่อมไม่สะอาดได้เลย ตามสมควรแก่ธรรม เช้านี้ขอเจริญพร